คือลาบเหนือนะคะ
โอ้โหครับผม
ค่ะ
นี่นี่ใครชอบแบบนี้นะ
ค่ะ
ลาบ
ค่ะ อันนี้สุกค่ะ
ตัวนี้แบบสุกนะ
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วนะฮะ
<laughs> ทำไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน หมูสะเต๊ะอาหารเหนือนะฮะหมูนุ่มน้ำจิ้มอร่อยนะครับผมร้านนี้ก็เป็นร้านขายอาหารเหนือนะฮะ พิกัด ที่ตลาดนัดสะพานสี่นะครับผมร้านนี้ก็ขายดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาใจสายอาหารเหนือนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ทางร้านก็ รับเราชนะมสามสามด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นลาบหมูดิบนะครับผม มีลาบหมูคั่วนะฮะห้าสิบบาท ยำไก่ใส่หัวปีสี่สิบบาท ยำขนุนสี่สิบบาท มีขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะนี่ทีเด็ดเลยนะครับคนเหนือนะ
เลือกเลยค่ะตำขนุนค่ะ
ขายดีมากเลย
มียำไก่
สวัสดีพี่จินครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขายวันไหนบ้างครับ
ขายจะหยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
ครับผมขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่ายสามถึงสามทุ่มค่ะ
ครับผมราคาเริ่มต้นขายยังไงครับ
สี่สิบบาทขึ้นค่ะ
สี่สิบบาทขึ้นไปนะครับ
เอาสามสามนะคะ
ครับผม เมนูก็เป็นเมนูอาหารเหนือเนาะ
ค่ะอาหารเหนือค่ะ
ครับผม อะไรขายดีสุดครับตอนนี้
ลาบหมูค่ะ
อ่าลาบหมูเลยนะ
signature ก็มีลาบหมูตำขนุนน้ำเงี้ยวข้าวซอยค่ะ
อ๋อครับผม
แต่วันนี้ข้าวซอยไม่ได้ทำน่าจะเป็นพรุ่งนี้
ครับครับ โอเคเลยนะครับ ขายดีมากครับผมทางร้านก็มีรับเราชนะมสามสามด้วยนะ
เอาสแกนไม่ได้เหรอลูก
ราคานะครับผมสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะอาหารเหนือนะฮะน่ากินมากเลยนะครับ
เอามอสามสามนะคะ
นี่เลยนะครับนี่นะลาบหมูนี่คือขายดีนะครับ
อ๋อไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ ตำขนุนใช่ไหมนะ สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท
ขอบคุณค่ะ อันนี้ของหนูน้ำเงี้ยวแล้วลูกเนาะ ได้ลูกได้
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะชุดละ
น้ำเงี้ยวค่ะสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทนะครับ
เจ๊เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เห็นมีป้ายมีหมูสะเต๊ะนี่คืออะไรครับ
หมูสะเต๊ะคือว่า ทำไม่ทันค่ะปกติแล้วมีหมูสะเต๊ะค่ะ
ทำไม่ทันนะ ปกติเราก็มีหมดเลยนะที่ที่หน้าร้านนะครับผม
ใช่
ชื่อร้านอะไรนะครับแนะนำผมหน่อย
นัชนนหมูสะเต๊ะอาหารเหนือค่ะ
อ่าครับผม ณัฐชนนหมูสะเต๊ะอาหารเหนือนะครับผมร้านนี้นะ
ค่ะ
ตัวนี้ตัวที่กำลังจะตักอยู่เป็นอะไรเอ่ย
เป็นยำไก่ใส่หัวปีค่ะ
ยำไก่ใส่หัวปีนะครับผมสูตรเหนือแท้ๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แท้ๆแต่แต่เจ้าเลยนะ
แต่แต่เจ้า
ไหนขอดูหน่อยครับกี่บาท
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่จินตักเพิ่มแป๊บ
อ่าครับผมขายดีมากนะครับ อืม นี่นะฮะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับผมสี่สิบบาทตัวนี้เป็น อ่าตำขนุนนะใครที่ไม่เคยกินก็ลองนะครับผมอร่อยมากนะครับ
วันนี้จะหมดแล้วนะจ๊ะ
จะหมดแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
จะหมดแล้วค่ะ
อ่าครับผม ขอดูหน่อยสี่สิบบาท
สี่สิบบาทและกินอิ่มทั้งครอบครัวค่ะ
โอ้โหให้เยอะมากเลยนะ <laughs>
ต้มเส้นเอ็นหมูค่ะ
วันหนึ่งนี่คือเราจะทำกี่อย่างครับ
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหกอย่างค่ะ
หกอย่างเลยนะ
แต่เดี๋ยวนี้เงียบลงพี่จินก็จะเหลือประมาณหก
ครับผม
ปกติมากกว่าหกก็มีค่ะ
ครับครับแต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังโอเคเลยนะก็ยังขายได้เลยนะ
ใช่ ก็ขายได้เรื่อยๆ
นี่เลยนะครับที่ตักมาเมื่อกี้นะ
ค่ะ
ปริมาณสี่สิบบาทนะครับผมกินอิ่มทั้งครอบครัว
สี่สิบบาท ค่ะ กินอิ่มทั้งครอบครัว
ตัวนี้ตัวนี้เป็นอะไรครับ
นี่เป็นตำขนุนนะคะ
ตำขนุนนะฮะ
ตำขนุนค่ะ รสชาติอร่อยมากหอมเจียว
ตัวนี้รสชาติอร่อยมากเลยนะ ตัวนี้ใส่อะไรครับ
มีกระเทียมเจียวหอมเจียวค่ะ โรยหน้าด้วยผักชี
ครับ
ค่ะ อาหารเหนือจะมีเครื่องเจียว
ครับผม ทำเยอะไหมครับตัวนี้ขนุนนี่คือเป็นขนุนอะไรครับ
ขนุน ขนุนอ่อนนะคะ
ขนุนอ่อนนะ
จ้ะเป็นขนุนสดขนุนอ่อนค่ะ
ครับ
ที่มาทำเลือกดูก่อนนะจ๊ะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อาหารเหนือโหน่ากินมากเลยนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่คือเป็นที่เด็ดเลยนะเนาะ
ใช่ค่ะ
สูตรเด็ดทางร้านเลย
แล้วก็มีข้าวซอยค่ะ
ข้าวซอยเสียดายเลยวันนี้ไม่มี
วันนี้ไม่ทันทำไม่ทันอยู่คนเดียวค่ะ แฟนพาลูกไปหาหมอค่ะ
ครับ เสียดายเลยวันนี้ไม่ได้ดูข้าวซอยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ได้นะคะ
ขายดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลย
เลือกดูก่อนได้นะจ๊ะ
ตัวที่เป็นลาบหมูดิบนี่คือ
ลาบหมูดิบค่ะ
นี่นะฮะ ลาบหมูดิบนะครับ
จ้า ลาบหมูดิบแต่มันจะหอมเครื่องเจียวมาก
นี่ อ่าครับผมเครื่องเจียวเขาเครื่องเทศเขานี่ทางเหนือนี่คือไม่ต้องห่วงครับ
อาหารเหนือมันจะหอมเครื่องเจียว
อร่อยมากเลย นี่ ขนุนนี่ก็ขายดีเนี่ย
ขนุนขายดีค่ะจะหมดแล้วนะคะ
ตำขนุนนี่ขายดีมาก ร้านนี้ตั้งอยู่โซนกลางๆนะครับใครที่มาเดินตลาดนัดสะพานสีก็ เดินเข้ามาเห็นป้ายก็แวะอุดหนุนได้นะครับผมอาหารเหนือนะฮะ มีกี่เจ้าครับที่นี่
มีเจ้าเดียวค่ะอาหารเหนือมีเจ้าเดียวค่ะ
มีเจ้าเดียวเลยนะอาหารเหนือนะ ครับผม ราคาถือว่าก็ไม่แพงนะสี่สิบบาท แต่ว่าเครื่องเขาถึงมาก
เก้าเก้าร้อยหกสิบขอบคุณค่ะ
วันนี้วันนี้ผมมาช้าใช่ไหมจะหมดแล้ว
<laughs> วันนี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ
ครับผม รับ ออกงานอีเวนต์อะไรไหมครับ
ก็ม
ถ้าถ้าถ้า
ีส่วนมากจะเป็นหมูสะเต๊ะค่ะที่เขามาสั่ง
ครับ หมูสะเต๊ะนะ
ในงานใช่ค่ะ
ก็ถ้าถ้าสนใจติดต่อขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดหกสามห้าสองสองเก้าหกสาม
ครับผมถ้าสนใจรับออกงานอีเวนต์รับออกงานนอกสถานที่นะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผมก็โทรมาสอบถามที่เบอร์นี้ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอยกหม้อนี้ให้ดูผมหน่อยให้ดูหน่อยตักโชว์หน่อยนี่ชอบมากเลยตัวเนี้ย
อ๋อได้ ค่ะ
นี่นะฮะ
อันนี้คือลาบเหนือนะคะ
โอ้โหครับผม
ค่ะ
นี่นี่ใครชอบแบบนี้นะ
ค่ะ
ลาบเหนือนะฮะ
จะมีเครื่องเจียว ลาบหมูดิบ ลาบหมูคั่ว หมูคั่วก็ประมาณนี้ค่ะ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้สุกใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้สุกค่ะ
ตัวนี้แบบสุกนะ
จะหมดแล้ว <laughs> ทำไม่ทัน <laughs>
จะหมดแล้วนะฮะ ครับผม ทำเยอะไหมครับวันนี้กี่โล
ประมาณห้าหกหม้อค่ะ ต่อวันแต่
ห้าหกหม้อต่อวันนะ
ใช่วันนี้พี่อยู่คนเดียวก็ประมาณห้าหม้อนี้
แล้วตัวนี้แหละครับ
อันนี้ก็จะอยู่สามหม้อลาบดิบ
สามหม้อโอ้โหครับผม จะหมดแล้วนะ
ค่ะลาบลาบคั่วเหลืออีกหม้อหนึ่งพี่จินไม่ทันวันนี้
ครับผม
สี่สิบบาทค่ะ
นี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ตำขนุนขายดีมาก
<laughs> น้ำเงี้ยว
บรรยากาศนะตลาดที่ตลาดนะคึกคักมากเลยนะครับเป็นตลาดใหญ่นะฮะ ตลาดสะพานสี่ นี่ครับผม
น้ำเงี้ยวข้าวซอย
น้ำเงี้ยวข้าวซอยนะ
ที่ขายดีค่ะ
ครับผมน้ำเงี้ยวนี่ก็ทีเด็ดเลยใช่ไหมครับ ตัวนี้คือมีดอกงิ้วไหมครับ
มีค่ะ
ผมชอบมากเลยดอกงิ้ว
<laughs> มีค่ะ
ครับผมช่อง YouTube ตลอนถ่ายคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
หนูเอาน้ำเงี้ยวเนาะลูกเนาะ
ใครที่ดูคลิปนี้ก็
จ้า
แวะมาอุดหนุนได้นะฮะร้าน ณัฐชนันหมูสะเต๊ะอาหารเหนือนะครับผมพี่จินนะครับผมหรือว่าใครที่จะ
ขอบคุณค่ะ
ออกงานนอกสถานที่ก็โทรมาสอบถามพี่ได้เลยผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คลิปให้นะฮะ โอเคครับพี่จินขอบคุณมากนะครับผม
จ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จินให้อันนี้ไปชิม
ครับนี่แม่ค้าใจดีอีกแล้ว แม่ค้าที่นี่น่ารักใจดีนะครับผมก็มาเดินเที่ยวมาอุดหนุนได้นะฮะ ราคาเริ่มต้นสี่สิบบาทนะฮะไม่แพงนะครับผมอาหารเหนือคือ วัตถุดิบเครื่องเทศเขาถึงมากนะครับ
ไปชิมน้ำเงี้ยวพี่จินกับลาบหมูนะคะ
นี่พี่จินให้ไปชิมนะครับขอบคุณมากครับผม
จ้า ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ค่ะ